ค่ะวันนี้นะคะติ๋มพาน้องชมพู่มาดูที่ดินอีกแปลงค่ะ เป็นแปลงที่อยู่ติดถนนปูนนะคะ เป็นแปลง ที่อยู่ฝั่งคลองสิบ สองตะวันตกนะคะนี่ค่ะ แปลงนี้ค่ะ แปลงนี้นะคะจะมีสองโฉนดนะคะ แปลงนี้จะมีความยาวจนถึงคลองแอนนะคะคลองแอนคลองแอนคลองสิบสองเลยนะคะ นะคะเนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะจะบอกว่า หน้ากว้างนะคะจะจาก ธงสีชมพูนะคะถึงธงสีแดงนะคะเนี่ยค่ะหน้ากว้าง ยี่สิบแปด เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสอง นะคะ เพราะว่าแปลงนี้จะมีสองโฉนดโฉนดแปลงนี้นะคะ จะติดถนนปูนนะคะ จะมีความลึกอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง เมตร หน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบแปด และอีกแปลงหนึ่งนะคะ จะติดอยู่กับคลองแอนนะคะ เป็นคลองระหว่างคลอง สิบเอ็ด กับคลอง สิบสอง นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนเหมือนกันนะคะ ก็จะมีหน้ากว้าง ยี่สิบแปด ลึกอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง เหมือนกัน ทั้งหมดนะคะ มีสองโฉนดนะคะ เราขายที่ เราสามารถแบ่งขายได้นะคะ คือโฉนดอีกโฉนดหนึ่งแล้วก็อีกโฉนดด้านโน้นนะคะ แปลงสองแปลงนี้นะคะ จะมีขนาดหนึ่ง แปดไร่กับ เก้าสิบสาม ตารางวานะคะ ฝั่งถนนปูนด้านคลอง สิบสอง นี้ก็ แปด ไร่กับ เก้าสิบสาม ตารางวา ฝั่งด้านโน้นก็ แปด ไร่กับ เก้าสิบสาม ตารางวานะคะ ราคาอยากจะบอกว่าพิเศษมากๆ ขายอยู่ที่ ไร่ละ เก้าแสน บาทนะคะ ฟังไม่ผิด ไร่ละ เก้าแสน บาทนะคะ หรือตกอยู่ที่ตารางวาละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเองนะคะ ราคานี้นะคะ ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินผู้ขายออกให้หมด ผู้ขายสาเหตุที่ขายนะคะ เพราะว่าดูแลไม่ไหวค่ะ ราคารวมก็จะตกอยู่ที่ เจ็ดล้านสี่นะคะ ที่ดินแปลงนี้จะบอกว่ามีความ perfect ในเรื่องของมีไฟฟ้ามีประปา แล้วก็มีการทำระยะร่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระยะร่นจะอยู่ด้านในนะคะ ที่เรามองเห็นธงสีแดงนะคะ ที่เรามองเห็นธงสีแดงจะเป็นคือ จะเป็นการทำระยะร่นไว้นะคะ อนาคตแปลงนี้นะคะ เส้นถนนนี้จะทำเป็นถนนสี่เลนแน่นอนนะคะ จะทำเป็นสี่เลนแน่นอนนะคะ เพราะว่าถนนระยะร่นเยอะมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถจะ ทำเป็น บ้านสวนเกษตร หรือว่าทำเป็นจุดเช็คอินได้นะคะ บรรยากาศอยากจะบอกว่ามีเพื่อนบ้านแล้ว ใกล้กับ อบต.บึงคอไหเพียงหนึ่งกิโลนะคะ ใกล้กับสนามกอล์ฟลำลูกกานะคะ ออกจากลำลูกกาถ้าหากเราไปตรงนี้นะคะลำลูกกาก็แปดกิโล หรือจะออกถนนสามศูนย์ห้าก็เพียงแค่สี่กิโลนะคะ ที่ดินแปลงนี้ซื้อเก็บก็กำไรนะคะ หรือว่าเราจะทำจุดเช็คอินทำร้านอาหารทำบ้านสวนเกษตร หรือจะทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรก็ได้นะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง สอบถามติ๋มมาได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ติ๋มลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมทักติ๋มมานะคะ ที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ สวัสดีค่ะ Stop!